สวัสดีค่ะ มา5 นาที มา5 นาที มา5 นาที สวัสดีครับ <laughs> เป็นแผลที่ปากอะทุกคน อาคิวโคสเท ก็คือพอจบงานปุ๊บแม่โทรมา ตามคาดเลยว่าแม่จะโทรมาด่า แล้วก็คือแม่โทรมา ถามว่า บากคิ้วจริงไหมของจริงหรือว่า โกหก หนูก็เลยบอกแม่กำลังจะด่าหนูบอกว่าเฮ้ยของปลอม ใช้คอนซีลเลอร์กบ เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยค่ะ วุ่นๆนิดหน่อยเพราะว่าแบบเป็นงานเปิดตัวครั้งแรกที่มีกิจกรรมให้ทำตอนเช้าด้วย อะไรใหม่ๆสุดๆว้าว ขอบคุณสำหรับชุดดนตรีค่ะ ตานานานาตานาตานา ตาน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 า ขอบคุณนะคะ ว้าว รู้เหนื่อยหรือเปล่าไม่เหนื่อยค่ะ easy easy ไม่เหนื่อยเลย พี่น้องโฮมแล้วครับคิวเนียนอยู่ วันนี้มีหนึ่งคน เขาเป็นแฟนคลับน้องแพนเค้ก ที่เขามาหาหนูใช่ไหม แล้ว เขาทักหนูด้วยความจริงใจ ด้วยความจริงใจแล้วก็แบบเหมือนแบบหนูสัมผัสได้เลยว่าเขารักหนูจริงมากๆเพราะว่าส่วนมากคนปกติแล้วอะจะไม่กล้าทักเรื่องที่แบบว่าเรื่องแบบเรื่องน่าอายของใครสักคนหนึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้รักหรือว่าใส่ใจหรือว่าแคร์คนนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบพี่คนนี้เขาแบบถามหนูว่า โฮป โฮปพี่ขอโทษนะแต่ว่า เราก็ทำหน้าแบบไม่มั่นใจที่จะพูดอะไรเงี้ยแบบโฮปพี่ขอโทษนะแต่ว่า แป้งเลอะที่คิ้ว หนูตลกมากทุกคน ทำไมปิดพลาสเตอร์ที่ เพราะว่าเขียนค่ะ คือเขียนแล้วหนูอะไม่ได้เขียนอะไรอย่างงี้นานใช่ไหม มันก็เลยเป็นปกติอะหนูมีอยู่แล้ว เวลาที่แบบเขียนหนังสือตอนเด็กๆอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบว่าเหมือนปูดขึ้นมาเป็นแบบเป็น feel แบบเป็นหนองอะไรเงี้ยค่ะ เวลาที่กดเยอะๆ ใช่ ไม่มีอะไรมาก เรื่องที่จะเล่าให้ทุกคนฟัง ก่อนหน้านี้แต่เล่าไม่ได้ก็คือเรื่องชุด MV เนี่ยแหละค่ะ ชุดของน้องมาลีแล้วก็มีแบบว่าบางส่วนในชุดของคนอื่นก็เป็นเสื้อผ้าของหนูนะคะ ก็ได้มีส่วนเข้ามาช่วย แม้จะไม่ได้อยู่ในเซม เอ้ย ไม่ได้แม้จะไม่ได้อยู่ในเซมนะคะ ก็ มีส่วนได้เข้ามาช่วยตรงนี้ เนื่องจากว่าใจจริงๆคือ ตอน fitting เห็นชุดน้องมาลีแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากับน้องแล้วน้องแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจในการใส่อะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าไปคุยกับน้องว่าแบบว่า เออแบบชอบไหมแบบถ้าไม่ชอบก็บอกได้นะ เดี๋ยวพี่แบบลองคุยกับทีมแบบให้เปลี่ยนชุดได้อะไรอย่างงี้ ใช่อะไรเงี้ยแต่ กลับมาแล้วทุกคน กลับมายัง กลับมายัง หนูกลับมายัง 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 ไม่ได้บินนะคะ มีคนโทรมาเฉยๆ สั่ง ปล่อยเช่า สนับสนุนในห้องเสื้อครับ ไม่ได้ปล่อยเช่าหารายได้นะทุกคน หนูไม่ได้อะไรเลย ตังค์สักบาทก็ไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้ได้เครดิตหรือว่าไม่ได้อะไรอย่างงี้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ก็แค่ช่วยเฉยๆ เพราะว่าแบบอยากให้น้องมารีนได้ชุดที่ดีที่สุดค่ะ ก็เลยแบบถามน้องว่าแบบว่า เออแบบพี่มีชุด คือด้วยความทุกอย่างมันก็กระทันหันอะไรอย่างงี้ หนูก็แบบว่า ก็เลยเสนอน้องมารีนกับทีมไปว่า ทีมไปว่าแบบ ทีมสไตลิสต์ไปว่า เอ้ย หนูแบบ ขอเปลี่ยนชุดน้องมารีนเป็นชุดหนูชุดนี้ได้ไหม แบบน้องก็ชอบชุดนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่ามันเหมาะสำหรับการเป็น center มากๆ เพราะแบบจากใจที่หนูเป็น center หนูรู้สึกว่า ก็อยากให้ชุดตัวเองสวยที่สุดเท่าที่จะสวยได้มันไม่ได้แบบว่าจะได้เป็น center ง่ายๆเข้าใจว่าทุกคน หนูก็เลยแบบว่าเสนอไปว่าแบบขอให้มารีใส่ชุดนี้ได้ไหมแล้วหนูก็แบบว่าขับรถกลับไปเอา แล้วก็แบบระหว่างขับรถกลับไปเอาก็เลยถามพี่เขาว่าแบบแบบ เอาอะไรมาเสริมไหมคือชุดสไตล์ที่หนูใส่มันคือชุด feel ใน MV เลยแบบที่เขาแบบว่าทำเป็นผังมาว่าอยากให้ชุดออกมาเป็น feel ไหนอะไรเงี้ยหนูก็เลยเอา ก็เลยขนเสื้อผ้าแบบทั้งตู้อะทุกคนเป็นตะกร้าแบบใหญ่ๆอะไปที่แบบว่าที่หออะไรเงี้ยแล้วก็แบบไปให้พี่ๆเขาแบบเอาไว้ให้เลือกอะไรเงี้ยว่าแบบจะใช้อันไหนก็เอาไปใช้ได้อะไรอย่างงี้ช่วยๆกันอะไรอย่างงี้ จริงๆแบบเหตุผลหลักๆมาจาก อยากให้น้องมารีน ได้ชุดที่ดีที่สุดใช่ ซึ่งหนูอะไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับสิ่งนี้เลย ใช่ เพราะว่าหนึ่งก็ไม่ได้อยู่ในเซมด้วยสองก็คือเราก็ไม่ได้ได้เงินนะ สามคือชุดหนูด้วยเงินที่หนูซื้อมาเองด้วยแล้วก็แบบ มันเป็นชุดที่จริงๆหนูก็ค่อนข้างชอบมากๆแล้วก็ค่อนข้างหนูเป็นคนค่อนข้างห่วงชุดมากๆแล้วก็ห่วงแบบว่าซื้อที่ไหนหรืออะไรอย่างงี้มากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบ ถ้าเราเป็น center แล้วเราแบบว่า ได้ชุดที่เราไม่มั่นใจมันก็นอยอ่ะก็เลยแบบ แล้วเห็นน้องแบบก็นอยอะไรอย่างเงี้ย เราดูในรูเมอร์เราดูเลยค่ะ ก็แบบว่าดีใจที่ พอวันนี้แบบนั่งดูน้องมารีแล้วก็ happy รู้สึกว่า ดีใจที่น้องแบบว่าที่แบบได้เป็นส่วนช่วยอะไรสักเล็กๆน้อยๆน้องน่ารักที่สุด ครูทำคิ้วใหม่ใช่ค่ะครูบักคิ้วใหม่เลย เราเล่นนะ เราเล่นนะหนูไม่ได้บักคิ้วจริงๆนะทุกคนอย่าปล่อยข่าวมั่วนะคะเดี๋ยวหนูโดนแม่ด่า แค่เพราะว่าส่งท้ายซิงเกิล Borderless นะคะก็เลยทำอะไรแปลกๆใหม่ๆ แค่นี้แหละทุกคนเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินแหละหิวมาก หิวข้าวมาก ยังไม่ได้เก็บกระเป๋าไปญี่ปุ่นเลย แล้วก็แบบพรุ่งนี้มีแผนว่าจะไปดู theater อยากไปดู theater มาก ชอบ Borderless มาก ลาก่อน Borderless Soon Rumor ได้เลย ขอบคุณทุกคนที่มาหาวันนี้นะคะ ตื่นเช้ากันมาหาหนูเลย ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆ I'm very happy ขอบคุณที่มาหากันเยอะขนาดนี้นะคะ ถึงแม้แบบบางคนจะวนไม่ทันขอโทษด้วย เจอกันได้วันที่7วันที่8นะ รอ vlog ทริปญี่ปุ่นอยู่ได้เลย ชุดไปญี่ปุ่นครบยัง ขอบคุณน้องคมนะคะ ขอบคุณทุกคน ที่กรีดให้หนูดังๆด้วย ขอบคุณมากๆ กินเยอะเลยนะ ขอบคุณเยอะๆ ได้เลย ขอบคุณมากๆ รักน้องโฮป ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ กรีดให้หนูดังๆ นะคะ I love you เมื่อต้องเทมาแน่ๆ ต้องรอดูนะคะ Glad to see you today. Me too. ดูแลนี่นี่ด้วยได้เลย ไปจริงๆแล้วทุกคน 11 นาทีแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวข้าจะมาชงเนี่ย วันนี้ทำงานด้วยกันทูช็อตหลายรอบแล้วเจอกัน โอ้ยเดี๋ยวจะอัปเดตรอบไปให้นะคะทุกคน แล้วก็ มาทุกรอบ See you บายบาย <laughs>